ไข้หนักเบากระดูกต้นคอหัวไหล่ช่วยเหลือฉับไว
เอาละครับกำลังสนุกนะครับ
ค่ะ
อโรคาตลาดนัดสุขภาพนะครับ
ค่ะ
รพสตทั่วประเทศนะครับผมวันนี้นะครับเป็นเจ้าหน้าที่จากที่ไหนครับคุณหมอครับ
วันนี้นะคะเป็นเจ้าหน้าที่จากรพสตท่าไม้รวกบ้านหนองชุมแสงจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เอาละครับขอเรียนเชิญทั้งสามท่านเลยครับ
ปวดเวียนหัวหรือป่วยตัวร้อนเจ็บจนนอนไม่ไหวไข้ขึ้นใจสั่น อยู่เคียงกันสอดส่องป้องกันดูแล เจ็บป่วยไข้หนักเบากระดูกต้นคอหัวไหล่ช่วยเหลือฉับไว
ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่แข็งแรงไม่มีสุขภาพที่ดีฉะไหนเลยจะไปบอกชาวบ้านเขาได้นี่คือเจ้าหน้าที่รพสตท่าไม้รวกบ้านหนองชุมแสงจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ
ของอร่อยเยอะแยะเลยนะครับผมแนะนำตัวสักนิดนึงครับเชิญครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะนัชชาแรมกิ่งค่ะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ
ค่ะสุมาทองมานะคะนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการค่ะ
ครับ
ครับณรงค์ศักดิ์อมรเมวลินนะครับนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการกันครับ
ธงชัยเป็นสันติพิธีกรรายการครับ
เรารู้จักพี่ธงแล้วค่ะ
พอปรับเปลี่ยนมาเป็นรพสตนี้มีผู้มาใช้บริการเยอะขึ้นไหมครับ
เราเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ครับ
เราเปิดมาได้หนึ่งปีนะครับ
ปี
เพิ่มขึ้นมาประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเยอะนะเยอะนะ
เยอะมาก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
นอกจาก
สถานีอนามัยมาเป็นรพสต
เจ้าหน้าที่ค่ะก็อย่างอย่างพยาบาลวิชาชีพค่ะก็ได้ไปเรียนเป็นเวชปฏิบัตินะคะได้ความรู้เพิ่มขึ้น
คือเจ้าหน้าที่ก็ถูกส่งไปเรียนด้วยเพิ่มเติมเข้าไปอีก
ใช่ได้มีความรู้มากขึ้น
คือโรคอะไรมาก็แล้วแต่เราสามารถตรวจได้เลยตอนนี้
ค่ะใช่ค่ะ
คนไข้เรื้อรังนะคะก็คือได้รับ
เบาหวาน
ใช่ค่ะได้รับการตรวจเหมือนโรงพยาบาลเลยค่ะทุกประการ
อ้าววันนี้ต้องแข่งกับเขานะ
จ้ะ
ครับผมวันนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันพันผ้าสามแบบ
ค่ะ
เอ๊ะสามแบบนี้เป็นยังไงนะครับเอาขออุปกรณ์หน่อยครับ
ลักษณะการพันก็มีสามแบบด้วยกันค่ะ
นะครับเอาแบบแรกครับเรียกว่าอะไรครับ
ก็พันแบบเป็นวงกลมค่ะ
แบบวงกลมนี้จะช่วยเรื่องอะไรบ้างฮะเชิญครับ
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตตรงข้อมือแล้วกันนะคะ
ครับ
ง่ายๆวงกลมนะคะวงกลมนะคะก็คือพันเป็นลักษณะวงกลมนะคะ
อ๋อง่ายๆ
ค่ะเป็นง่ายๆนะคะเป็นวงกลม
ทบไปเรื่อยๆ
ค่ะทบไปเรื่อยๆ
อันนี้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 บาดเจ็บมาจากอะไรฮะข้อมือ
ค่ะข้อมือ
ข้อมือซ้น
ข้อมือซ้น
ล้มเวลาข้อมือซ้น
เราต้องมีการทำแผลอะไรก่อนไหมคะ
ถ้าถ้าไม่เป็นแผลปิดนะคะส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นการบาดเจ็บใช่ค่ะที่ว่าเป็นข้อที่เคลื่อนหรือว่าอักเสบนะคะให้ข้ออยู่นิ่งๆเพื่อพัก
ต้องดึงให้แน่นไหมหรือว่า
ไม่ค่ะ
ไม่
ปกติไปตามนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะก็คือถ้าแน่นมากเนี่ยเลือดจะไปเลี้ยงไม่ได้ค่ะ นิ้วจะเขียว
ชาปลายมือต้องถามผู้ป่วยตลอด
ว่าแน่นหรือเปล่านะครับอันนี้อาจจะบวมขึ้นมาเพราะซ้นนะฮะหรือแขนไม่แน่ใจว่าเดาะหรือเปล่าหรือว่า หักหรือเปล่า
ใช่
อันนี้เบื้องต้นไว้ก่อนได้เลย
ก่อนได้เลยค่ะ
แล้วก็ใช้ในการห้ามห้ามเลือดได้ได้ด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ อันต่อไปก็คือพันแบบเกลียวนะคะ
ค่ะ
แบบเกลียวนี่ก็คือเรา
อันนี้แบบกลมไปแล้วนะดูดีๆนะพี่ดอมพี่กิ๊กนะ
ก็ทับไปเรื่อย
ทับไปเรื่อยๆค่ะ
อันนี้แบบเกลียว
ถ้าเป็นแบบเกลียวนี่ขึ้นแบบกลมก่อนสองรอบนะคะ
แบบเกลียว แบบแบบกลมก่อนสองรอบแล้วค่อยไปเกลียวยังไง
แล้วก็เกลียวก็คือพันลักษณะเป็นเกลียวนะคะ
ๆเอียงขึ้นมาเรื่อย
ค่ะ แล้วก็ทบกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือชั้นบนกับชั้นล่างเนี่ยทบกันประมาณสองในสาม
ครับอันนี้กรณีอะไรครับถึงพันแบบพันพันแบบนี้ครับ
พันวันนี้ช่วยช่วยพยุงกล้ามเนื้อค่ะ
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อนะคะแล้วก็
ไม่แน่นมากค่ะ
ในเรื่องของเวลามีมีบาดแผลนะคะเช่นบาดแผลลักษณะยาวนะคะเวลาพันเนี่ยจะช่วยทำให้บาดแผลไม่ไม่หลุดลุ่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในรายที่ผู้ป่วยมีอาการแพ้แพ้แพ้พลาสเตอร์นะคะเราจะพันไว้เพื่อไม่ให้ผิวเนื้อของคนไข้เนี่ยได้สัมผัสพลาสเตอร์แล้วก็นะคะมีการสแตปพลาสเตอร์นะคะ
เดี๋ยวจะเป็นผื่นได้
แต่ว่าดูขนาดในการใช้ผ้าพันก็ต่างกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใหญ่นี่ยาวขึ้นนะครับ
ตามความเหมาะสมค่ะ
แล้วก็ก็คือลักษณะก็คือพันอวัยวะนะคะก็คือจากเล็กไปหาใหญ่ค่ะไม่พันใหญ่ไปหาเล็กเพราะว่ามันจะลื่นลื่นหลุดนะคะ
ก็คือจากตรงนี้มาตรงนี้นะฮะไม่ใช่จากตรงนี้ไปตรงนี้
ใช่ค่ะ
วงกลมแล้วก็มาแบบ
เกลียว
เกลียวนะครับแบบที่สามครับ
แบบที่สามเป็นแบบเลขแปดค่ะ
เลขแปด
เลขแปดนะครับ
นี่พันที่เข่าใช่ไหมคะ
ใช้ตรงใช้ตรงข้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะในเรื่องของของของประโยชน์ของการพันเลขแปดนี่นะคะช่วยพยุง
ก็ขึ้นต้นเหมือนกันเลยค่ะก็คือเป็น
สองที
วงกลมสองรอบค่ะ
ครับนี่เป็นนักฟุตบอลจากสโมสรประสงค์สันตินะครับ
แล้วก็ผ้ายืดเนี่ยค่ะก็พันไขว้กันค่ะเป็นลักษณะของเลขแปดนะคะ
เลขแปดนะ
คือขึ้นก่อนสองรอบ
ใช่ค่ะแล้วก็พันเป็นเลขแปดเห็นไหมคะจะเป็นจะเป็นสารค่ะก็เหมือนกากบาทก็ได้ค่ะแล้วจะเป็นลักษณะคล้ายๆสารสารนะคะ
ครับ
อันนี้จะสวยงาม
แล้วก่อนจะปิดแผลทุกครั้งต้องต้องทบเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ
เพื่อว่าจะได้ไม่ลื่นหลุดอะค่ะ
แล้วก็สวยงามเก็บให้เรียบร้อย
แล้วก็เรียบร้อย
ครับครับ
แบบเป็นเลขแปดนะคะจะสำคัญมากเพราะว่ามันจะมีแรงแรงที่ว่ายึดนะคะกระชับกล้ามเนื้อได้เยอะนะคะลักษณะอย่างเงี้ยเขาจะใช้ในผู้ป่วยที่ตัดอวัยวะได้ด้วยค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะคนที่ว่าจะต้องใส่ขาเทียมค่ะก็ต้องพันแบบเลขแปดเพื่อให้ได้ขาเป็นรูปกลวย เพื่อจะสวมใส่กับอวัยวะเทียมได้
พวกขาเทียมพวกอะไรอย่างเงี้ย
สำคัญแต่แรกก็คือการเลือกขนาดผ้าด้วยนะไม่ใช่ผ้าไหนก็ก็มามามาพันได้ด้วยนะโอ้โห
อย่างผมนี่ก็เคยเหมือนกันไปเจาะหัวเข่ามาตอนนั้นเล่นฟุตบอลก็เลยต้องพันแบบเลขแปด
เลขแปด
ใช่
นี่คุณหัวหน้าพยาบาลคุณทำได้ไหมครับเนี่ย
แล้วพวกเราเนี่ยใครต้องเป็นคนทำคะ
ทั้งสามคนต้องช่วยกัน
หลับตาดูนะคะเนี่ย
ทั้งสามคนต้องช่วยกันนะครับ
ไม่ต้องห่วง
ใครทำเวลาน้อยที่สุดนะครับก็จะเป็นผู้ชนะและก็รับไปเลยนะครับเครื่องนวดฝ่าเท้ามูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถ้าแพ้โรงพยาบาลก็ รับไปต้องทำทีละอย่างเท่านั้นนะครับเมื่อพันวงกลมเสร็จแล้วนะครับถึงจะมาพันแบบ แบบเกลียวเมื่อเกลียวเสร็จแล้ว ก็ถึงมาเป็นเลขแปดเอาละครับทีมดาราหรือว่าทีมเจ้าหน้าที่นะครับใครครับจะเป็นผู้ที่มีชัยในการแข่งขันครั้งนี้ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เย้
ไปแล้วครับเปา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 
ทีละอันนะคะ เริ่มจากกลมก่อนค่ะ
ก่อนนะฮะโอ้โหคนนี้คนแรกนี่เป็นคนสาธิตด้วยนะครับเวลาไปเรื่อยเลยนะครับเวลาไปแล้วนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อยถูกต้องหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปตรวจดูนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเกลียวคุณหมอ
เกลียวค่ะ
เกลียวนะครับ
เริ่มจากกลมสองชั้นก่อนค่ะ พันขึ้นไปนะคะ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหไวมาก
นี่คุณพี่ผู้ชายเตรียมแบบเลขแปดแล้วนะฮะ ถือถือไว้ได้นะแบบนี้ถือไว้ได้เลยนะฮะเอาแล้วครับ ไปสู่เลขแปดครับโอ้โหนี่คนนี้คนเดียวเลยอ่ะ โอ้คุณพี่ผู้หญิงคนนี้คล่องมาก
สงสัยทำทุกวัน ไวมากเลยค่ะเสร็จแล้ว
เรียบร้อยเอาแล้วครับโอ้โห โอ้โห
เครื่องอยู่ไหนฮะมอบเลยดีกว่าครับ นี่เอาไปเลยฮะ
ขอดูนะฮะทำทุกวันเนาะ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้แบบแบบกลมเรียบร้อยถูกต้องนะฮะแน่นไหมครับ โอ้พอดีพอดีนะครับแบบเกลียวดูแบบเกลียวนี่มาดูตัวอย่างได้นะครับ นะครับ
เตรียมเลย
อ่าเลขแปดเลขแปดไขว้ไปไขว้มาเหมือนกากบาทนะครับอ่าถูกต้องนะครับเวลาที่ใช้ไปทั้งหมดนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อไวมากสี่สิบเก้าวินาทีโอ้ ไหวไหมอะไรนะฮะเห็นบอกต่อให้หน่อยใช่ไหมฮะ
ต่อให้
ทีมดารา อาจจะไม่คุ้นเคยกับการทำแบบนี้นะฮะทีมของรพสตท่าไม้รวกเพชรบุรีต่อให้ เป็นหนึ่งนาที
โอ้ ขอบคุณครับ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ พันกลมนะพี่จิ๊กพันกลมนะฮะ
พันกลมค่ะ
โอ้โหตายแล้วผ้าหลุดอย่างนี้เสร็จเลยบอกแล้วอย่าให้หลุดอย่าแล้วอย่าให้หลุดนะฮะยุ่งแล้วยุ่งแล้ว
นี่
เอาแล้ว
เอาหนี
ดูเหมือนง่ายนะครับแต่ไม่ง่ายนะครับจะบอกให้ อันนี้แบบ เห็นไหมเห็นไหม
เน่ เอ้ย
ยังยังไม่ถึง
เร็วเก็บกัดเก็บกัดไปเร็ว ติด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 
เดี๋ยว ดูมันเหมือนง่าย
เอาขาขา
โอ้โห
นี่โอ้ยโอ้ยเร็ว
เรื่องเวลาผมไม่ห่วงห่วงเรื่องความถูกต้อง
เลยเร็วเร็วเร็ว
ไม่ง่ายไม่ง่าย อ่าเป็นเลขแปดหรือเปล่าดูไขว้บ้างไม่ไขว้บ้างอ้าว
ขึ้นขึ้นขึ้นเสร็จแล้วเป็นไง
เป็นไงแพ้ไง
โอ้โอ้โอ้ โอ้มีพับด้วยนะฮะ
นี่เป็นไง
เรียบร้อยค่ะ
เชิญนะฮะเชิญมาดูผมขอขอเริ่มจากขาก่อนได้ไหมฮะ
ครับ
ผมขอจากของคุณแตงโมก่อนนะฮะ
ค่ะ
มันก็ไม่ค่อยจะไขว้กันสักเท่าไหร่นะ
มีปลายแลบออกมาอย่างนี้ได้หรือเปล่าคะมีปลายต้นผ้าแลบออกมาด้วย
ถ้ารีบๆก็ได้
ครับพอดีรีบมากครับ
มาดูข้อแบบเกลียวนะฮะแบบเกลียวก่อนเลย
แบบเกลียว
ลักษณะการพันที่ถูกต้องคือจากเล็กมาหาใหญ่นะครับอันนี้เล็กอยู่อย่างนี้ก็ยังเล็กอยู่อย่างนี้นิดหน่อย
ไปใหญ่เลย
ไปใหญ่เลยนะฮะ
ผมละหนักใจกับอันถัดไปผมดูลักษณะยังไงก็ไม่พันฮะเป็นผูกแทนฮะ โอ้โห
ป่วยนะครับไม่ใช่คนไข้มาสลาทางจิตนะครับ สายสิญให้กันไปดูเรื่องของเวลายังจะดูเรื่องของเวลาอีกไหมครับ
ไม่เป็นไรแล้วครับ
เวลาใช้ไปทั้งหมดนะครับหนึ่งนาทีห้าวินาทีและก็ทำไม่ถูกด้วย ทีมดารา แพ้ครับ
แสดงว่าเครื่องนวดฝ่าเท้านะคะมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะก็ตกเป็นของรพสตท่าไม้รวกค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ทีมดาราก็ยังเหลืออยู่หนึ่งข้อนะครับหนึ่งคำถามตอนนี้พักชมโฆษณากันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
นั่นมันชิดทิศมือคุณยายสำลีที่เทพน้องนุชแม่พลอย อยู่ต่างบ้านต่างดอยผูกพันรักกันเหมือนดังญาติพี่น้องท้อง นั่นมันชิดทิศมีคุณยายสำลีที่เทพน้องนุชแม่พลอย อยู่ต่างบ้านต่างดอย
นะครับกลับเข้าสู่อโรคาตลาดนัดสุขภาพนะฮะ ข้อสุดท้ายครับคุณหมอครับ
ค่ะข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะข้อนี้พิเศษค่ะเรามีตัวเลือกให้เลือกด้วยว่าอยากจะตอบเล่นในหมวดไหนนะคะเพราะว่าที่รพสตเนี่ยเขาจะเน้นให้บริการสี่กลุ่มด้วยกันค่ะนั่นก็คือเด็กนะคะผู้หญิงนะคะคนชราแล้วก็คนพิการค่ะ
เลือกครับ
เลือกอะไรดี
เลือก
เอาคนชราหรือคนพิการ ยังไม่ต้องค้อนหนูด้วยล่ะก็เนี่ยมีเด็กมีผู้หญิงขาดคนชราคนพิการ
เอาเหมาไหมเหมาไหม
เงียบเลย
พี่ชอบทั้งสองแบบอ่ะ
เอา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 
วันข้างหน้าหนิงก็ชรา
ไอ้แตงโมมาเล่นก่อน
ให้ให้ให้พี่จิ๊กเลือกดีกว่า
พี่ชอบน้องพิการค่ะ
ตกลงเลือกหมวดคนพิการนะคะ
เอาละครับคำถามครับ
ข้อที่สี่นะคะหมวดผู้พิการนะคะทุกๆท่านนะคะคงจะเคยได้ยินโรคปากแหว่งเพดานโหว่กันบ้างแล้ว
รู้จัก
นี่เดี๋ยวนี้ที่เขาเขาทำได้นะคุณหมอเขาผ่าตัดได้
การผ่าตัดนะคะแต่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะที่มีบุตรที่เป็นโรคนี้นะคะก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะเพราะว่าปัจจุบันนะคะสามารถทำการผ่าตัดตกแต่งนะคะให้ดูเป็นปกติได้แล้วซึ่งเด็กที่มีปัญหาปากแหว่งเพดานโหว่นั้นจะประสบปัญหาในการดื่มนมลำบากค่ะบางครั้งนะคะนมอาจพลาดไหลเข้าไปในหลอดลมก็ได้และอาจจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนตามมาอีกด้วย และก็เป็นที่มาของคำถามข้อนี้ละค่ะ
ครับ
คำถามข้อที่สี่ข้อนี้นะคะ ถามว่า เด็กที่เป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่มักจะเสี่ยงเป็นโรคใดได้อีก
โอ้โหน่ากลัวนะครับหนึ่งครับ
โรคกระเพาะอาหารอักเสบค่ะ
ข้อที่สองครับ
โรคหูอักเสบค่ะ
และข้อที่สามครับ
โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
เหมือน
นะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่นะ
ส่วนวิเคราะห์ได้เลยค่ะ
หูคอจมูกปากมันจะต้องลิงก์กันหมด
หนึ่งแผนกหนึ่งแผนกในโรงพยาบาลเลยครับ
ใช่ตาหูคอจมูกปากแล้วถ้าสมมติว่าเป็นอะไรที่ที่ปากแหว่งเพดานโหว่มันก็จะทะลุออกไปที่หูได้ไหมหรือพี่จิ๊ก
กล้ามเนื้อ
ได้นะ
กล้ามเนื้อ
ไม่แต่คือเท่าที่แตงได้ยินมานะคือเคยดูเหมือนกันจะมีน้องคนหนึ่งเนี่ยฮะคือเขาแบบป่วยอะฮะแล้วก็แบบเป็นปากแหว่งเพดานโหว่คือก็จะมีสิทธิ์เป็นไปได้นะว่า
เพราะว่าจริงๆต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าในความรู้สึกหนิงนะเราไม่รู้นะเราแชร์กันนะปากตาหูคอจมูกปากเนี่ยไอเขาเรียกอะไรท่อหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยมันจะลิงก์หากันในส่วนของปากเนี่ยถ้าสมมติมันแหว่งปุ๊บเนี่ยหนิงว่าสิ่งที่มันจะลิงก์เข้าไปก็คือจมูกไม่จมูกก็ต้องหูเพราะว่ามันติดกันมากที่สุด
อืม
อ่าแต่เขาไม่มีช้อยให้เลือกในเรื่องของจมูก
อืม
ก็ต้องเป็นหูเพราะโรคกระเพาะอักเสบอาหารอักเสบหนิงว่าเป็นได้ทุกทุก
อ๋อยังไงก็เป็นได้
เป็นได้หมดถ้าทานอาหารไม่ปกติแล้วก็ทานอาหาร
แต่ความจริงคือน้องที่เพดานโบน้องที่เพดานเอ้ยเพดานโบโบจมูกโบจมูกโบ
ครับ
โบมีผ่าตัดแล้วค่ะ
ครับ
จะเกิดมาก็ผ่าตัดได้ผ่าตัดได้ถึงสิบสองครั้งจนกว่าเนื้อของน้องเนี่ยเต็มแล้วก็พี่เคยไปฟิตนมน้องพวกนี้
ค่ะ
ต้องถือจนจักแร้เมื่อยเลยค่ะเพราะน้องจะดูดไม่เป็นเออเออไม่ได้เพราะน้องจะไม่มีตรงนี้
โอ้นี่ประสบการณ์ตรงนะครับ
ประสบการณ์สูง
ครับก็คือพี่คิดว่าไปทางกล้ามเนื้อ
คิดว่าไปทางกล้ามเนื้ออ่อนและอ่อนแอใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อน่าจะเป็นอันที่สองอะไรนั่นน่ะ
ไม่แล้ววิเคราะห์วิเคราะห์มาทางกล้ามเนื้อ
เลยนะเป็นอะไรนะ
หูหนวกค่ะ หูอักเสบหูอักเสบค่ะ
ต้องตอบแล้ว
งั้นถ้าอย่างนั้น
ตอบแล้วเด็กเด็กที่เป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่มักจะเสี่ยงเป็นโรคใดต่อไปอีกหนึ่งโรคกระเพาะอาหารอักเสบสองโรคหูอักเสบสามโรคกล้ามเนื้ออ่อนแอคำตอบครับ
ค่ะ
หนิงเลือกโรคหูอักเสบค่ะพี่จิ๊ก
ม่วงหนวก
ก็คงต้องไปทางนั้นแล้วครับ
โรคหูอักเสบ
แต่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าถ้าข้อนี้ตอบถูกนะคะเทวันดารารีสอร์ทแอนด์สปาหัวหินนะคะมอบบัตรสมนาคุณค่ะห้องพักแบบการ์เด้นพูลวิลล่าสามวันสองคืนมูลค่า สามหมื่น บาทค่ะ
ทีแรกจะเป็นหัวลำโพงหัวเต็นนะ เขาไปต่อรองมาได้ ก็ต้องไปที่นี่พี่จิ๊กชอบไหมฮะหัวหิน
ชอบค่ะ
นะครับผมมั่นใจนะ
มั่นใจค่ะ
ถ้าจะให้เปลี่ยนเปลี่ยนไหมครับ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนค่ะ
โรคหูอักเสบเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง ถูกต้อง
ได้ไปเที่ยวหัวหินไหม
ถูกครับ
ได้ไปเที่ยวแล้วนะคะหัวหินค่ะเพราะเทวันดารารีสอร์ทแอนด์สปานะคะมอบบัตรสัมมนาคุณห้องพักการ์เด้นพูลวิลล่าสามวัน 2 คืนมูลค่า สามหมื่น บาทค่ะ
ไปชม วี ที อาร์ เฉลยครับ
ค่ะเชิญชมค่ะ
ปากแหว่งเพดานโหว่เป็นความพิการที่พบมาตั้งแต่กำเนิดยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนักแต่เชื่อว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงการตั้งครรภ์ในสามเดือนแรกโรคนี้มีความเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์อยู่บ้างเช่นโอกาสพบในครอบครัวที่มีประวัติเครือญาติเป็นไปได้สูงกว่าคนปกติการผ่าตัดโรคนี้สามารถรักษาให้หายหรือดูใกล้เคียงคนปกติได้มากการพูดอาจใกล้เคียงคนปกติได้ถ้าทำตามขั้นตอนการรักษาของแพทย์โดยเคร่งครัดคุณแม่ควรให้ลูกได้รับการดูแลจากแพทย์ที่ชำนาญทางด้านนี้โดยตรงเด็กที่ปากแหว่งเพดานโหว่จะดื่มนมลำบากบางครั้งอาจพลาดไหลเข้าไปในหลอดลมได้เด็กที่ปากแหว่งเพดานโหว่มักเป็นโรคหูอักเสบเพราะนมที่กินจะไหลลงคอไม่ทันจะไหลเข้าไปในหูแทนถ้าเด็กร้องเหมือนรู้สึกเจ็บปวดกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับและมีไข้อย่างกระทันหันควรพาเด็กไปตรวจหูในบางกรณีนมจะเข้าไปในหลอดลมแล้วเข้าไปในปอดทำให้เกิดการอักเสบกลายเป็นปอดบวมได้การรักษาเด็กปากแหว่งเพดานโหว่นั้นจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดถ้ายิ่งปล่อยให้ทิ้งไว้นานการผ่าตัดแก้ไขก็จะยากมากยิ่งขึ้นเด็กจะมีหน้าตาที่เป็นปมด้อยในการใช้ชีวิตประจำวันเช่นการรับประทานอาหารการดื่มนมการออกเสียงพูดไม่ปกติฉะนั้นควรให้ความใส่ใจกับเด็กกลุ่มนี้เป็นพิเศษครับ
โอ้โห แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเด็กๆเป็นนะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์การแพทย์พัฒนาไปมากและผ่าตัดได้ทั้งสามท่านนะครับรับของรางวัลจากทางรายการไปทั้งหมดนะครับ สี่หมื่นสองพัน บาท ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รวมไปถึงท่านผู้ชมที่ชมอยู่ด้วยนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในรายการของเราก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะพี่จิ๊กนะก็ให้แข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะเสื้อผ้าจาก ดี เค เอ็น วาย นะคะเครื่องประดับจาก Tom Dick and Harry นะคะและรองเท้าจากฉานคิดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรามีนัดกันเรามีนัดตรวจสุขภาพกันนะครับสองทุ่มสิบห้าทางททบห้านะครับกับอโรคาตลาดนัดสุขภาพ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สุขภาพปลอดภัยเพราะหัวใจไม่อ่อนแรง